สารเสริมที่ไม่ใช่โภชนะ non nutritive feed additive non nutritive feed additive สารเสริมที่ไม่ใช่โภชนะ อันที่หนึ่งก็เป็นเอนไซม์นะครับเอนไซม์สังเคราะห์หรือว่า exogenous enzyme เป็นเอนไซม์ที่เราผลิตขึ้นมา ซึ่งโดยปกติ นะครับที่เราเติมเข้าไปเพื่อที่จะให้มันไปช่วยย่อยวัตถุดิบบางอย่าง นะครับ ย่อยวัตถุดิบบางอย่าง อย่างเช่นเอนไซม์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีนนะครับหรือเอนไซม์ที่ช่วยย่อยแร่ธาตุซึ่งปกติที่เราใช้อยู่ก็คือไฟเตส และเอนไซม์พวกนี้มันสามารถผลิตมาได้จากอันที่หนึ่งเชื้อราอันที่สองคือยีสต์ นะครับสองตัวที่เขาผลิตออกมา แล้วการเติมในอาหารพวกนี้นะซึ่งจริงๆเอนไซม์พวกนี้มันมียี่ห้อหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อคุณไปหาเอาเองแล้วกัน นะครับ การเติม เอนไซม์พวกนี้เนี่ยนะครับเขาจะต้องเติมหลังจากกระบวนการอัดเม็ดเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าความร้อนมันจะไปทำลายคุณภาพของเอนไซม์มันจะทำลาย life ability หมดเลย มันจะทำลายเกลี้ยงเลยทั้งนั้นถ้าใส่ไปก่อนการอัดเม็ด เรียบร้อย หรือวัตถุดิบบางตัวที่เขาใส่สารเสริมใส่เข้าไปก่อนการอัดเม็ด สุดท้ายก็คือเขาต้องคำนวณเผื่อไว้ว่ามันจะโดนความร้อนและทำลายไปเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าเกิดเติมหลังจากอัดเม็ดก็คือไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับ สเปรย์เข้าไปฟึบเรียบร้อย อาจจะผสมไปกับ ไขมันก็ได้ นะครับ สเปรย์เข้าไปหลังจากกระบวนการอัดเม็ดเรียบร้อยละ นะครับ พวกพรีไบโอติกเหมือนกัน นะครับพรีไบโอติกก็คือเป็น non starch polysaccharide นะครับ NSP เป็น คาร์โบไฮเดรตที่ละลายน้ำ แต่มันย่อยไม่ได้ มันย่อยยาก แต่พวกนี้มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ย่อยได้ ก็เลยเป็นพรีไบโอติกนะครับ เป็นสารที่เติมเข้าไปหรือว่าเป็นโภชนะที่เติมเข้าไป หรือว่าเป็นโภชนะที่มีอยู่ในอาหาร ซึ่งมันจะไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหาร แล้วมันก็จะทำให้จุลินทรีย์พวกนี้ผลิตสารบางอย่าง ซึ่งมันจะไปขัดขวางการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่เป็นโทษพรีไบโอติกนะครับเป็น วัตถุดิบที่เติมเข้าไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่ม non starch polysaccharide มันจะไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ใน ร่างกาย หรือว่าในระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของเพคตินเซลลูโลสแล้วก็กัวกัม นะครับ ก็จะมีอินูลินกับโอลิโกแซคคาไรด์ นะครับ หรือว่าโอลิโกโพลีแซคคาไรด์นะครับ พวกนี้สัตว์จะย่อยได้ยาก แต่มันสามารถที่จะสนับสนุนว่าเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ได้ โปรไบโอติก เป็นจุลินทรีย์ที่เราเติมเข้าไปนะครับ ในอาหารสัตว์นะครับ เพื่อที่จะไปให้จุลินทรีย์พวกนี้ไปเจริญเติบโตใน ระบบทางเดินอาหาร แล้วมันก็จะไปขัดขวางการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลัสบิฟิโดแบคทีเรีย นะครับ พวกนี้มันจะเจริญขึ้นมา และพวกนี้มันจะเจริญขึ้นมาถ้ามีพรีไบโอติกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันก็จะมีซีนไบโอติก เอาพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกมารวมกัน แล้วก็เสริมเข้าไปในอาหาร เพราะนั้นมันจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไอ้ตัวหนึ่งเป็นอาหารให้ อีกตัวหนึ่งเป็นเชื้อให้ สุดท้ายก็คือ ก็เรียกว่าซีนไบโอติกนะครับ มันจะส่งผล กระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับกรดอินทรีย์ organic acid นะครับอันนี้การเติมเข้าไปในอาหารเนี่ยเติมเข้าไปเพื่อลดการปนเปื้อนหรือว่าเพื่อลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์บางชนิดนะครับอย่างเช่น อะซิติกนะครับโปรไบโอนิก ซึ่งเป็นกรดอินทรีย์ที่ระเหยง่ายตรงนี้นะครับ สารดูดซับนะครับ absorbent สารดูดซับเนี่ยก็เติมเข้าไปในอาหารเพื่อที่จะลดหรือว่าเพื่อที่จะไปดูดซับสารพิษบางตัวที่เราไม่ต้องการ นะครับอย่างเช่นพวก clay นี่จะเป็นกลุ่มบางคนก็เรียกว่าดิน เป็นปูนอะไรพวกนี้นะครับเป็น clay แล้วก็เป็น charcoal นะครับ charcoal ที่เขาใช้ก็คือ activated charcoal มันจะไปดูดซับมันเป็นประจุของมันด้วยแล้วมันจะไปดูดซับสารบางตัวโดยเฉพาะยิ่งสารพิษ สารพิษในวัตถุดิบบางตัวมันไม่สามารถที่จะทำลายได้ แต่เวลาเราใช้ในอาหารสัตว์มันสามารถที่จะใช้ไอ้พวกนี้เข้าไปดูดซับเก็บมันไว้ ได้ มันทำให้สารพิษ ไม่ทำงานหรือว่า inactive นะครับ สารต้านการหืน antioxidant นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิตามิน A BHA BHT นะครับซึ่งพวกนี้มักจะเติมหลังจากกระบวนการของการอัดเม็ดหมดแล้วทั้งสิ้น นะเพราะว่าความร้อนมันจะทำลายสารพวกนี้นะครับ สารต้านการเจริญเติบโตของเชื้อรา นะครับ อาหารสัตว์บางชนิดต้องเติมเข้าไปนะครับแล้วก็สารช่วยในการอัดเม็ดนะครับ pelleting ก็จะมีพวกเบนโตไนท์นะครับเฮมิเซลลูโลสนะครับ guar gum หรือแม้กระทั่งการใช้กากน้ำตาล ก็สามารถที่จะเป็น binder ได้ นะครับสารช่วยในการอัดเม็ด อันนี้เป็นปริมาณอาหารที่ไก่กินนะครับ อันนี้ผมออกมาจาก NRC คุณไปดูได้จาก NRC คุณลองนั่งสรุปดูนะครับ2 สัปดาห์แรกมันกินเท่าไหร่ อันนี้เป็นการกินอาหารสะสมนะครับไม่ใช่กินต่อตัวต่อสัปดาห์ไม่ใช่เป็นการกินอาหารสะสมเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเลี้ยงไก่สักหนึ่งรุ่น คุณคำนวณอาหารที่คุณจะต้องสั่งได้เลยในหัวสมองคุณ การคำนวณมีอยู่2อย่างก็คือ1เอาค่ามาตรฐานของมันที่เขาแนะนำเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ900กรัมที่3สัปดาห์เพราะฉะนั้นเราคำนวณได้เลยอาหารช่วง3สัปดาห์แรก900กรัม กินหมดก่อนเปลี่ยนอาหารถ้ากินหมดทีหลังให้มันจนหมดแล้วค่อยเปลี่ยนอาหาร แล้วก็มาเปลี่ยนอาหารอีกทีก็คือช่วง6สัปดาห์หรือ5สัปดาห์อันนี้แล้วแต่ นะครับแล้วสุดท้ายก็คือ เป็นปริมาณอาหารถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่อายุเท่าไหร่แล้วก็คำนวณเอา แล้วอาจจะเผื่อไปอีก 10% นะครับเผื่ออีก 10% อันนี้คือปริมาณอาหารที่ไก่กระทงกินนะครับเพราะฉะนั้นเราคำนวณได้ นะครับอันนี้เป็นของขอบ ก็ค่าใกล้เคียงกันของขอบมันก็จะมากกว่า นะครับอันนี้ของ Arbor Acre นะครับก็จะมากกว่าผมสังเกตตรงที่อายุ3สัปดาห์นะครับอันนี้950 953อันนี้เป็น938นะครับของขอบแล้วก็912เป็นของ NRC นะครับ